สวัสดีค่ะแพรวอีซูซูลำปางค่ะแพรเป็นเซลล์นะคะประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางหาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะสาขาที่แพรประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เองและด้านหน้าสาขาที่แพรประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปางส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปางไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหนเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูซุของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไงราคาโปรโมชั่นดีๆมีอะไรให้คุณได้ดูบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูมและที่นี่ยังมีรถทดลองขับให้ทดลองขับไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X รถกระบะรถเครื่อง 3,000 เครื่อง 2,200 และเครื่อง 1.9 ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูซุของเราเครื่อง 1.9 ขับแล้วจะแรงขนาดไหนเครื่อง 2,200 ขับแล้วจะเป็นยังไงและเครื่อง 3,000 ขับแล้วจะมันขนาดไหนก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมและถ้าหากคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียวมาดูว่าวันนี้แพรวมีคันไหนพาไปชมราคาโปรโมชั่นดีๆมีอะไรบ้างและที่สำคัญใครเป็นเจ้าของเจ้าของเขาเจอแพรวได้ยังไงและอาชีพอะไรปะไปดูกันค่ะมาที่คันแรกกันก่อนนะคะตัวนี้เป็น Highlander 4 ประตู 2.2 เกรด Z ค่ะทุกคน ช่วงนี้เกรด Z ขายดีมากนะคะเกรด Z นะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะอันนี้ก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะและคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะสีที่ส่งมอบบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นสีเทาเอลบูทแล้วก็สีขาวมุกบรอนซ์เงินทุกวันนี้เป็นบรอนซ์เงินที่ออกไปทางสีเทาๆนิดหนึ่งนะทุกคนนะบรอนซ์เงินเข้มนะคะเข้มเข้มกว่าบรอนซ์เงินสมัยก่อนนะคะตัวนี้เป็นตัวเกรด Z ล้อแม็กจะล้อแม็กขอบ 18 นะคะลายนี้เลยนะคะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะตัวนี้ราคาของเขามาที่ 952,000 บาท 952,000 บาทตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 2.2 นะคะทุกคนนะตัวใหม่ล่าสุดของพวกเราเครื่อง 1,900 ถ้าตัวเกรด Z นะไม่มีของเลยนะแต่ถ้าเป็นตัวเกรด L เนี่ยพอมีของบ้างนะคะพอมีของอยู่เหมือนกันนะใครกำลังหารถเครื่อง 1,900 ที่มีส่วนลดเยอะส่วนลดพิเศษเนี่ยก็ทักหาแพรวได้นะคะยังมีนะคะถ้าเข้ามาหาแพรวนะคะว่ามีสีอะไรบ้างที่พอจะส่งมอบได้สำหรับคันนี้นะคะราคา 952,000 บาทเนี่ยตัวนี้คุณใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 49,000 บาท 49,000 บาทคุณก็ได้รถใหม่ป้ายแดงสวยๆแบบนี้ออกไปใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะจ๊ะสัญลักษณ์เกรด Z นะคะดูกันตรงนี้ นี่ถ้าอยากจะรู้ว่ารถคันนั้นนะคะเป็นเกรดอะไรตัวนี้นะคะนี่คือสัญลักษณ์ของเกรดของรุ่นเขานะถ้าเป็นตัวเกรด Z ตัว ZP แล้วก็ตัว M เนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้มาให้นะคะและขาดไม่ได้เลยก็คือสติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนี่ สติกเกอร์แพรวมี2แบบนะจ๊ะนี่คือสัญลักษณ์ของความอุ่นใจนะคะเนี่ยถ้าคุณเห็นแบบนี้แล้วที่ไหนก็ตามนะคะคุณอยากจะโทรปรึกษานะคะหรือว่าคุณมีปัญหานะเกี่ยวกับรถอีซูซุไม่ว่าคุณจะใช้งานที่จังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยนะคุณโทรหาแพรวได้ตลอดเวลานะคะถ้าหากคุณมีปัญหานะหรือว่าคุณ มีอะไรนะคะที่อยากจะสอบถามคุณก็สามารถโทรมาหากันได้แพรส่งมอบรถเนี่ยไม่ได้ส่งมอบเฉพาะในลำปางของเรานะแพรส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะนอกจากเหนือแล้วนะก็ยังมีอีสานนะคะที่แพรได้ไปส่งมอบให้นะคะแล้วก็ภาคกลางสัดส่วนที่เยอะมากก็จะเป็นภาคเหนือของเรานะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะในภาคเหนือนะอยากได้แพรดูแลก็สามารถทักหาแพรได้นะจ๊ะตัวนี้ราคาเข้ามาที่ 952,000 บาท ใช้เงินออกรถแค่ 49,000 บาท 49,000 บาท คุณก็ได้รถใหม่ป้ายแดงสวยๆแบบนี้ออกไปใช้ได้เลยนะคะไปดูภายในกันนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับเจ้าของรถเขานะคะตัว Z เราเห็นกันบ่อยแล้วแหละเนาะเพราะงั้นนะคะก็อาจจะให้ดูตัวรถน่ะไม่มากสักเท่าไหร่ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะบุหนังนะคะตรงประตูนี่ก็เป็นลวดลายมิวและดีไซน์นะคะถ้าเป็นตัวเกรด Z เนี่ยจะเพิ่มความหรูหรานะคะด้วยโครเมียมนะที่เพิ่มขึ้นมานะคะปกติแล้วถ้าเป็นตัวเกรด L เนี่ยจะไม่มีสีโครเมียมแบบนี้ผสมเข้ามานะคะถ้าเป็นเกรด Z ขึ้นไปถึงจะมีนะวันนี้พามีตัวเกรด M นะให้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะและตัวนี้นะคะมีหน้าจอแสดงผล 8 นิ้วให้จากโรงงานนะตัวนี้เป็นตัวรถ 6 เกียร์นะรถ 6 เกียร์ของเรา 2.2 ยังเป็น 6 สปีดอยู่นะคะยังไม่ใช่ 8 สปีดนะ 8 สปีดจะอยู่ในเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะ เบาะหนังตัวนี้ติดมาให้จากโรงงานนะคะเบาะหนังของเรานะคะก็มีเป็นเทคโนโลยี Coolmax นะคะทุกคันนะคะที่รับเบาะหนังจากโรงงานมาเลยนะคะเป็นเทคโนโลยีที่ลดการสะสมความร้อนนะคะคันนี้แพรก็ให้เป็นผ้าคลุมนะให้ลูกค้าไปด้วยนะคะตัวนี้แพรก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้รอบคันบานหน้าเต็มนะคะฟิล์มนะคะรอบคัน 60 บานหน้า 40นะให้ประกันภัยชั้น 1พรบทะเบียนนะคะใส่กระบะไลเนอร์ให้นะคะตัวนี้ให้ครบทุกอย่างน้องไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติม ทีนี้นะคะมาทำความรู้จักกับน้องเขาเจ้าของรถเขานะคะน้องปิยพงศ์ น้องปิยพงศ์กับแฟนเนี่ยเป็นคนลำปางบ้านเราด้วยแหละนะคะเป็นคนอำเภอแจ้ห่มแต่น้องอ่ะทำงานอยู่ที่นิคมลำพูนค่ะ เคสนี้นะคะ แฟนของน้องปิยพงศ์เนี่ยทักเข้ามาปรึกษาแพรวช่วงต้นเดือนมกราคม 2567 ค่ะฟังไม่ผิดนะคะ 2567 ค่ะ คุยกันนะคะอยู่ด้วยกันมาตลอดปีครึ่งนะคะน้องอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะน้องก็ทักมาหา 3-4 เดือนทักหาครั้งหนึ่งนะจนถึงเวลาแล้วจริงๆนั่นแหละเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วน้องก็ได้ทักเข้ามาบอกว่าน้องพร้อมแล้วแหละนะคะพร้อมแล้วที่จะออกรถใหม่ป้ายแดงนะน้องจองไว้ประมาณสัก2 เดือนนะเนี่ยเคสนี้นะคะจองไว้2 เดือนนะเดือน2 เดือนนะคะที่จองกันไว้นะคะน้องบอกว่าน้องอยากจะออกรถช่วงประมาณสักมิถุนากรกฎานะแพรให้น้องจองเอาไว้ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะเพราะว่าแพรจะบอกให้ว่าเงื่อนไขแคมเปญมีเป็นเดือนจนเดือนนะจ๊ะคุณอย่าชะล่าใจนะคุณอย่าชะล่าใจนะคะอย่างเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยใครที่มีรถอีซูนะคะได้ส่วนลดรถกระบะ 10,000 บาทนะคะญาติพี่น้องใช้รถอีซูเนี่ยจะมีส่วนลด 10,000 บาทแต่ปัจจุบันนี้ได้แค่ 5,000 บาทนะคะแล้วก็เมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยใครที่มีสมุดเขียวเกษตรกรเนี่ยจะมีส่วนลดให้ 5,000 บาทนะไม่ว่าญาติคุณคนไหนก็ตามนะขอแค่คุณเอกสารมาได้เนี่ย105,000 บาทแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะเพราะงั้นนะแพรถึงบอกว่าอย่าไปรอให้ตัวเองพร้อมนะคะถ้าคุณนะคะก้าวแล้ว1ก้าวด้วยการจองเอาไว้เนี่ยโอกาสของคุณจะได้รางวัลนั้นน่ะมันจะเร็วขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวรอ 2-3 เดือนพร้อมก่อนนะคะคุณจองก่อนเอาไว้เถอะถ้าหากว่าคุณรู้ว่าคุณจะรับรถภายใน3เดือน6เดือนหรือ1ปี เคสที่จองกับแพรวนานสุดก็คือ3ปีนะจ๊ะ3ปีนะคะเนี่ยจองเอาไว้จองเงื่อนไขแคมเปญเอาไว้นะคะถ้าหากว่าเงื่อนไขแคมเปญใหม่มันดีไม่เท่าตอนนั้นนะคุณยังสามารถเลือกเอาตอนนั้นได้นะตัวนี้แม่ก็ให้น้องเขาจองไว้นะคะและนะคะก็ต้องชื่นชมน้องเขาจริงๆนะตั้งเป้าหมายไว้ปีกว่า นะแล้ววันนี้นะคะก็ได้รางวัลนั้นมาครองจริงๆแล้วนะอันนี้ก็ยินดีและดีใจกับน้องด้วยนะคะออมเงินกันเองนะคะในการมารับรถคันนี้นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องท่านไหนเลยนะเพราะว่าคุยกับแพรมาเป็นปีกว่าแล้วที่น้องพยายามเก็บเงินมานะจนถึงตอนนี้นะคะโอ้ถือว่าเก็บเงินได้เร็วเหมือนกันนะพูดได้เลยว่าถือว่าเก็บเงินได้เร็วเหมือนกันนะคะมีความตั้งใจสูงแล้วก็มุ่งมั่นนะคะกับของขวัญชิ้นนี้จริงๆนะสำหรับคู่นี้นะพี่ก็ยินดีด้วยนะคะใครก็บอกว่าเฮ้ยมันจะทำไฟแนนซ์ยากหรือเปล่าวะน้องทำงานที่คมลำพูนเนี่ยมีสลิปเงินเดือนนะคะไฟแนนซ์ทำไม่ยากนะอยู่มูลตะนะคะอยู่มูลตะที่ลำพูนนี่เองเพราะงั้นใครนะคะที่ทำงานที่ลำพูนนะคะแล้วอยากจะให้แพรดูแลทักหาแพรได้ถ้าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงก็ทักมาหากันได้นะคะก็ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะเมื่อ2วันที่แล้วก็แว้นมอไซค์มาจากลำพูนเลยนะมาจ่ายค่าตัวน้องคันนี้เอาไว้แล้วนะจ่ายค่าตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเลิกออกวันที่7กรกฎาคมนะคะเลิกดีของน้องที่จะเข้ามารับรถก็คือวันจันทร์ที่7ที่จะถึงนี้เองนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เดินทางมาหากันขอบคุณมากๆนะที่เลือกให้พี่เป็นคนดูแลนะจ๊ะโอเคอยากได้แบบนี้นะทักหากันได้เลยนะคะราคารถอยู่ที่ 952,000 บาทนะสำหรับสีบรอนซ์เงินสีเทาเอบูทแล้วก็สีดำนะจ๊ะถ้าเป็นสีขาวราคาจะสูงกว่าตัวนี้ไปอีก 7,000 บาทนะใช้เงินออกรถเหมือนกันนะคะก็คือ 49,000 บาทนะโอเคนะคะสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะใครนะคะที่กำลังมองหารถใหม่สวยๆนะคะหรือว่าใครที่กำลังมองหารถใหม่อีซูซุที่มีส่วนลดให้เยอะๆนะโปรโมชั่นแคมเปญดีๆนะคะในช่วงนี้นะทักหากันได้เลยนะคะคุณอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณอย่าบอกว่าอย่างคุณเนี่ยมันไม่มีความสามารถหรอกคุณจะบอกว่าอาชีพอย่างเราไม่สามารถออกรถใหม่ป้ายแดงได้หรอกอาชีพอย่างเรามันทำยากอย่าเพิ่งไปน้อยอกน้อยใจแบบนั้นนะทักมาหาแพรวนะคะเรื่องที่ว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะอันนั้นนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพรวเองตัวแพรวเองแพรเป็นเซลล์ออนไลน์ 100% ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะถ้าอยากจะให้แพรวดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรวก็สามารถ search หาแพรวได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok search เข้าไปว่าแพรวอีซูซุลำปางหรืออีซูซุลำปางคุณก็จะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงบอกต่อทำไมพวกเขาถึงกลับมาให้แพรดูแลแล้วดูแลอีกทักหาแพรวแล้วคุณจะรู้อย่าลืมนะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเคสแพรไม่เน้นขายแต่แพรเน้นดูแลหลังการขายถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้นคุณเลือกแพรแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอนเชื่อแพรวใช้อีซูซุ ดี